เวลา 17:06 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดศรีรัตนธรรมารามอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะอัฐิธาตุสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรณอาคารพรชาติวิหาร จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทรงตัดหวายลูกนิมิตอุโบสถกลางน้ำวัดศรีรัตนธรรมารามโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธสิริรัตนมงคลพระประธานประจำอุโบสถกลางน้ำแล้วทรงศีล เมื่อประธานสงฆ์ถวายศีลจบ เสด็จพระราชดำเนินไปยังมณฑลพิธีตัดหวายลูกนิมิตทรงพระสุรายทรงเจิมทรงปิดทองและทรงตัดสาแหรกลูกนิมิตอุโบสถ เสร็จแล้วทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกและพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้มีอุปการะคุณในการจัดสร้างอุโบสถเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึก สำหรับอุโบสถกลางน้ำวัดศรีรัตนธรรมารามคณะศิษยานุศิษย์สมเด็จพระญาณวชิโรดมวิริยังสิรินทโรร่วมกับศิษยานุศิษย์วัดศรีรัตนธรรมารามและผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันจัดสร้างขึ้นเมื่อปี 2560 เพื่อเป็นแหล่งในการเรียนฝ่ายปริยัติธรรมควบคู่กับการปฏิบัติธรรมโดยเป็นอาคาร2ชั้นบนบ่อน้ำขนาดใหญ่พื้นที่กว่า4ไร่ตามดำริของสมเด็จพระญาณวชิโรดม ด้วยเล็งเห็นว่าเป็นพื้นที่เหมาะสมในการสร้างอุโบสถเพื่อให้เกิดประโยชน์ใช้สอยได้มากที่สุดและเพื่อให้สามารถรองรับจำนวนของพุทธศาสนิกชนที่มาปฏิบัติธรรมและเป็นสถานที่จัดกิจกรรมต่างๆทางพุทธศาสนาได้ โดยชั้นล่างเป็นศูนย์ประชุมขนาดใหญ่และเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมซึ่งเชื่อมต่อกับพระเกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์ส่วนชั้นบนสำหรับทำสังฆกรรมและประกอบพิธีต่างๆรวมทั้งเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม วัดศรีรัตนธรรมารามเป็นวัดราชสังกัดคณะธรรมยุตสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตโดยสมเด็จพระญาณวชิโรดมวิริยังสิรินทโรอดีตรักษาการเจ้าอาวาสวัดศรีรัตนธรรมารามสร้างขึ้นบนเนื้อที่กว่า 95 ไร่ ซึ่งผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาได้ถวายที่ดินเพื่อสร้างวัดและได้รับอนุญาตตั้งวัดเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2559 ได้รับพระราชทานมิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 โดยอุโบสถมีประติมากรรมและภาพจิตรกรรม แสดงพุทธประวัติและทศชาติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รวมทั้งแสดงชีวประวัติสมเด็จพระญาณวชิโรดม วิริยังสิรินทโร เพื่อเป็นสถานที่ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับพุทธศาสนา เพื่อให้พุทธศาสนิกชนน้อมนำไปเป็นแบบอย่างในการประพฤติปฏิบัติตน ปัจจุบันมีพระวชิระวรคุณเสริมพรธรรมวโรเป็นเจ้าอาวาส มีพระสงฆ์จำพรรษา 93 รูป โอกาสนี้เจ้าอาวาสถวายพระพุทธสิริรัตนมงคลจำลองเคลือบทองคำขนาดหน้าตัก 9 นิ้ว หนังสือที่ระลึกและเหรียญเสมารูปเหมือนหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทรงปลูกต้นรวงผึ้งไว้เป็นที่ระลึก